ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับที่รับชมรับฟังครับ
แต่เลี้ยงอยู่กับว่าหูจักกัน
หมอชาวบ้านครับกับหมอแจ๋ว
ห้องมาว่าตาเลี้ยงก็ได้
ปากแดงครับมื้อนี้หมอชาวบ้านกับหมอแจ๋วปากแดงครับ ได้มาหาพี่หาน้องเฮามื้อนี้ทั้งอำเภอหนองเรือครับมาบ้านหนองหอยครับ มื้อนี้ได้รับโอกาสจากคุณแม่เฮาครับว่าให้มาผสมงัวให้แน่เด้อว่าซั่นว่าคุณแม่หยังก่อแม่หยังก่อถามก่อนแม่หยัง
แม่หนูมันจ้ะ
แม่หนูมัน
เอาตาพ่อนพูดเล่าเลี้ยงคุณน่ะ
ว่านี่เอาไม่ใช่นี่ไรของแท้นี่ว่าของแท้นี่เกษตรกรของแท้ว่าถ้าหมอแต่ถึงถ้าแต่เช้าบุญบ่
เอาให้เนาะพ่อ จ้าถาแต่เศร้าพุ่นแล้ว
พ้นแล้วนี่นะว่าถ้าหมอแต่เช้ายันแต่หมอบ่มา
เอ อย่านหมอบ่มา
เออมา
ถามเออถามแล้วถามอีกเออ
นี่เออขอบคุณครับ
ท่อดูตาท่อดูเถาอยู่หัน
อืม ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่ครับ
เดี๋ยวเราสิมาดอก
ครับ อันนี้คุณแม่ว่าย่านหมอบ่มามาครับหมอจะได้กมาได้รับโอกาสแล้วต้องมาอย่างเดียวครับ
ย่านแต่หมอบ่มามาเบิ่งให้แหน่
แต่ว่าอันที่นั่นก็ต้องถามอาการของงัวของควายพี่น้องเกษตรกรเฮากันนะครับเด้อก่อนเฮาสิทำการผสม เดี๋ยวไปหาคุณพ่อก่อนบัดหนึ่งขวากว่าแล้วอยู่ทางไหนบ่ครับโอ้บรรยากาศของเราดีครับ ให้ว่าอันมักเน่านี่บ่อยู่กินตัวนี้บ่ได้ซื้อเกียตัวแม่ ฮะมักเน่าบ่ได้ซื้อเกียตัวมักเน่านี่
จ้า
มักเน่าเต็มเลยปลูกเต็มเลย
จ้า
บ่ให้พื้นที่นี่เสียเปล่าตัวนี่ นี่ครับเป็นเกษตร
บักม่วงกันหน่วยใหญ่จ้ะ
นั่นเป็นเกษตรกรอีก
มะม่วงกันหน่วยใหญ่
ท่านหนึ่งละว่าบ่ต้องให้มันว่างเปล่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันใดพ่อปลูกอยู่ปลูกกินเฮาเฮาเฮาเฮ็ดได้เองเฮาเนาะแม่เนาะ
อย่าปลูกแม่นค่ะ จ้าพวนยาก็เต็มอยู่พุ่นนะพ่อพวนยาจ้า
นั่น พูดน่ะหญ้าก็เต็มอยู่หลังบ้านพุ่นแม่นหมดตัวพุ่น
จ้าแถวเต็มแม่นเบิด
ครับดีมากครับ คุณแม่เนี่ย
กำลังขยาย
ถือว่าดีเด้อแม่เด้อนี่เฮ็ดเบิดซุแนวหมากม่วงก็มีครับ
จ้า
อันนี้
มีมะนาวมี
อันนี้หมากนาวครับ
น้อยนา
ว้าหมากม่วงเราให้บ้านโอ้ปลาตัวบักม่วงนี่กิน
จ้าบักม่วง
กินผู้เดียวนี่ทั้งกินทั้งให้บ่ได้กินบ่หมดตัวแม่นี่แม่มันหน่วยใหญ่แม่
ได้จังกินนะค่ะจ้า จ้าบักม่วงกันหน่วยใหญ่ค่ะ
ปุ่นครับหมากม่วงเราหน่วยเราหน่วยมันหน่วยละสามโลพุ่นว่ามันหน่วยใหญ่แท้
หน่วยละกิโล
ครับพูดอ่ะ
เป็นสิบ
ครับหมากม่วงเราบู๊ยให้ว่าเอารุ่นพิเศษเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า ทั้งอ่ะ จ้าทั้งอันอร่อยเลยพ่อ
นี่ครับนี่น้ำพักน้ำแรงเราครับ คุณแม่เฮาพุ่นครับหมากม่วงเรานี่มันหน่วยเราบู๊ยครับนี่ครับหมากม่วง
หน่วยมะม่วง จ้า มะม่วงน้อยนา
คุณแม่เฮานี่บ่ปล่อยให้ว่างเปล่าเนาะแม่เนาะ
เลี้ยงม่อนเลี้ยงม่อนด้วย
เนี่ยเอาบ่ซุแนวตัวบ่เด้อเนี่ย
จ้าจ้าเลี้ยงกระด้งม่อนเด็กจ้า
ครับอนุรักษ์ไว้เนาะแม่เนาะให้ลูกให้หลานเฮาได้เบิ่งเนาะ
จ้าเลี้ยงม่อนจ้า
อืมจักหน่อยกันเฮาบ่เลี้ยงไว้เล็กน้อยสิบ่ฮู้จักม่อนจักไหมเด้อ
แม่นค่ะ
นั่นคุณแม่เว้าถูกเอาบัดนี้สิมาหาพ่อเฮาก่อนบัดนี้สิมา ถามอาการคุณพ่อเฮาก่อนเอาพ่อเอาสวัสดีครับ คุณพ่อหยังกับพ่อใหญ่หยังก่อนนี่พ่อใหญ่หยังมา
พ่อใหญ่พ่นครับ
นี่ครับนี่เต็มขันเลยเกิดบุญแล้วก็พร้อมเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะนี่แม่นแม่นแม่นเกษตรกรคนเลี้ยงงัวเนาะพ่อเนาะ
ง่วงง่วงครอบมันบน
เอาถามอาการงัวพ่อมันขึ้นตอนไหนพ่อ
เอ้าเมื่อวานมันตรงบัดมือเช้ามันขึ้นมันห้องเลย
ห้องเนาะพ่อเนาะ อันหมอชาวบ้านนี่ถามคุณพ่อแล้วว่ามันขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี่เนาะพ่อเนาะมันขึ้นในห้องมันขึ้นดิพ่อ
ขึ้นห้องยุงเจ้ากับห้อง
ครับ กับเมื่อเช้านี่ก็ห้องอันนี้หมอชาวบ้านมา ตอนแรกแล้วครับเบิ่งจากอวัยวะเพศแล้วงวดตัวนี้ถือว่าลงไว้นะครับเด้อเพราะว่างวดแต่ละตัวนี่การเป็นสัตว์นี่สิบ่คือกันครับ
ลงไปเพราะว่ามันขึ้นที่นึงแล้ว มันห้องแล้ว
ครับ บ่
เอ้า
จังนั่งนี่ก็ถือว่า
มืออื่นก็ยังเสียแล้ว
ถามว่าลงไว้บ่ครับลงไว้ครับเพราะว่ายังที่มันขึ้นในห้องเบิดขึ้นปกติแล้วแล้วบางตัวมื่นเสาร์นะครับจึงผสมได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ต้องมาเบิ่งอวัยวะเพศแล้วก็ถาม
ลงไว้
อาการของงัวของควายคุณพ่อแล้วแล้วนี่ก็ถือว่าผสมตอนนี้แหละครับดี อันรอบก้อนนั่นหมอเจ๋วมาใส่ตัวใดให้พ่อ
นี่เราอีแดงอีขาวนี่
ผ่านไป
ผ่านแล้ว
นี่ผ่านแล้วชับจักเทีย
ครับเดียว
เทียเดียว <laughs> ปิดบัญชีเลยบ่พ่อ
เออ
นั่นครับรอบก้อนนี่คุณพ่อให้โอกาสหมอแจ๋วเฮาเรามาผู้เดียวตัวนะพ่อเนาะ
ย่าน มาผู้เดียวเขาจะมาผู้เดียว
เรามาใส่ผู้เดียวครับเมื่อนั้นเรามานำผู้เดียวเลยเลยครับขับรถมาเอาเองผู้เดียวเลยเลย
ผู้เดียว
เรามาใส่นั่งนั่นครับ
เอออีขาว
ตีนี่
เออ
ป้าโทษนั่งเขาก็ให้ลูกงามเถอะพ่อ
ว่ามันไอ้เนี่ยนี่อยู่
โอ้ถือว่างามพ่อให้ลูกดี
ลูกมันผู้ใดว่าบ่แม่นลูกมันแม่นอยู่เด้อ
ป้าโทษมาพ่อลูกนี่ถือว่างามเด้อครับเด้ออันนี้ถือว่างาม
เทิงบทเดี๋ยวเทิงบททั้งพันหนึ่ง
ครับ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 งามครับงามถือว่าสวยงามครับนั่ง
อันนี้คือกันเทิงพันหนึ่งกันเทิงรุ่นเดียวกันละ
อันนี้หมอเจ๋วมาใส่ให้คุณพ่อเฮานั่งนี่ครับ
เออ พันหนึ่งกันนะ
อันผ่านรอบเรียบร้อยแล้วคุณพ่อบาทได้ดนแล้วนะพ่อเนาะ
สามเดือนอะไร
สามเดือนแล้วครับอันนี้เรียบร้อยดอกเดียวนะพ่อเนาะ
เออ
นี่คุณพ่อว่าดอกเดียว <laughs> เมื่อนี้คุณพ่อเอาหมอเจ๋วเขาคือเก่านี่แล้วเนาะ
เออ
มันยังหมันกับพ่อหมอเจ๋วเขาเนี่ย <laughs> เอาหมอชาวบ้านนะครับถามอาการของงัวคุณพ่อเลย
เรื่องความไหนเรื่องความนี่เนาะ
เมื่อนั้นเอาใส่ใส่พ่อเอาใส่ใส่เอานี่ก็ได้พ่อนี่ข้างนี่
เออมันมั่วนั่นมันถึงมั่วไงนะ
อืมเอาใส่นี่ก็ได้พ่อเดี๋ยวผมหาหม่องก่อนเด้อ ครับเอาหมอชาวบ้านครับหมอเจ๋วปากแดงมาที่เตรียมตัวออกอาวุธก่อนครับหาหม่องมัดจ้องก่อน ครับ อ๋อคุณพ่อเฮาติดใจหมอแก้วเพราะว่าหมอแก้วใส่ให้เรารอบก่อนนี่ก็ดอกเดียวว่าสันรอบนี่ก็เอาหมอแก้วคือเก่านั่นละว่าสันว่าเอา หมอแจ๋วปากแดงอยู่ทางไหนล่ะ เราสิเตรียมโอ้ ไปเตรียมภารกิจเราอยู่ครับนี่อุปกรณ์เราให้ว่าเรา เตรียมอาวุธเราไว้เรียบร้อยแล้วครับ เอาหมอแจ๋วครับหมอชาวบ้านก็สิเตรียมตัวออกอาวุธก่อนเด้อครับเด้อให้คุณแม่คุณพ่อเฮาก่อน ครับ
เข้าไป
เอาหลังจากถามอาการของงัวของควายของพี่ของน้องเฮาแล้วครับบัดนี้หมอเจ๋วเพิ่นก็สิเตรียมตัวออกอาวุธครับมื้อนี้
ออกไหม
ให้คุณพ่อเฮา อย่างเต็มที่เลยแหละครับมื้อนี้หมอเจ๋วปากแดงเฮาครับเตรียมตัวออกอาวุธให้คุณพ่อเฮาแล้วว่าคุณพ่อว่าเอาหมอเจ๋วนั่นละเด้อว่าซั่นว่ารอบที่แล้วเราใส่ไปดอกเดียวครับบ่ได้ซ้ำครับ เออตัวแม่อย่างเดียวคุณแม่ว่าเอาเอาตัวแม่เด้อว่าซั่นว่าแล้วได้แต่ตัวผู้เนาะแม่เนาะบัดนี้ตัวแม่เนาะแม่เนาะนี่ ครับ
จับหางจับหางเออ
เอาบัดนี้หมอเจ๋วปากแดงครับเตรียมตัว ออกอาวุธครับที่ได้ตัวแม่อยู่ครับเพอเบิ่งลักษณะของผู้ นี่ครับแผนกจับหางเฮานี่ให้ว่าแน่นอนครับนี่ เกือบแดงแผงฤทธิ์เล่าเริ่มแล้วครับหมอเจ๋วเฮาทำการออกอาวุธผสมว่าให้พี่ให้น้องเฮาให้คุณพ่อเฮาทั้งน้องหอยพ่อยังก็พอผมลืม
พอพ้น
พ่อพ้น <laughs> นี่ครับคุณพ่อพ้นของแต่ตะเกียบสีนะครับเด้อน้องหอยเฮานี่ให้โอกาสหมอชาวบ้านมาโดยตลอดครับไปว่าปีนี้คุณพ่อตัวนั้นค่ะให้หมอเจ๋วมาทำการผสมให้แล้ว เรียบร้อยแล้วท่านว่าปิดบัญชีแล้ว เอาหมอเจ๋วปากแดงเฮาออกอาวุธ เต็มที่ครับมื้อนี้ เป็นไหนหมอ
เรียบร้อย
เรียบร้อยตัวผู้คือตัวแม่
เอาตัวแม่ให้พ่อ
เอาตัวแม่ให้พ่อ
ตัวผู้สองตัวเลย
เอา ครับเอาพ่อเอาตัวไหนก่อนพ่อเดี๋ยวพ่อใส่ตัวไหนบางหันเบิ่งด้วยเราเรียกเลยเด้
วีโก้ค่ะ
โบ้ยเราว่าวีโก้ค่ะว่าสันว่าเอาวีโก้แชมป์ครับคุณพ่อว่าเอาบักวีโก้นี่ละเด้อว่าสันว่า
วีโก้สวย
เอาวีโก้สวยครับหมอเจ๋วว่าสวย คุณพ่อเขาก็มักวีโก้ก็ต้องจัดวีโก้ตามใจคุณพ่อเขาแหละครับแต่ว่านั่งนี่เป็นบามันนะครับเด้อเป็นบามันให้ว่าสวยเลยล่ะแต่ว่าคุณพ่อว่าอยากได้ โครงสร้างของอินดูใส่จักหน่อยแน่ว่าสันให้มันใหญ่ขึ้นว่าสันว่า ก็เลยสัตว์ เอาวีโก้ว่าสันว่าเอาจัดตามใจคุณพ่อเขาแหละครับ พี่น้องเกษตรกรเฮามักแนวใดหมอชาวบ้านก็ใส่ให้แนวนั่นแหละครับ เอาที่เที่ยวเดี๋ยวอยู่หรอกเนาะพ่อเนาะบัดนี้เนาะคือเก่าแล้วเนาะเพราะว่าพ่อเข้ากันกับหมอแจ๋วอยู่ <laughs> อ่ะ หมอชาวบ้านครับกับคุณหมอแจ๋วปากแดงให้มาออกอาวุธน้ำพีน้ำหนองห้องสินะครับอยู่น้ำ ให้น้ำหน้าน้ำหัวน้ำสวน แล้วแต่พี่น้องเกษตรกรทางไหนเพิ่นที่โทรมาเมื่อนี้คุณพ่อตั้งน้องหอย โทรมาว่าให้มาผสมงัวให้ในเด้อว่าซั่นก็มาแล้วครับ ทำหน้าที่ออกอาวุธ เอาหมอแจ๋วเล่าเรียบร้อยครับ นี่ครับอันนี้อ๋อแต่เป็นกำลังสิตกดินครับ หมอชาวบ้านก็สิเดินสายลุยต่อได้ครับเด้อบัดนี้ไปหาพี่หาน้องเฮาบัดนี้สิไปทางโคกโพชัยพุ่นละครับ ฝากพี่ฝากน้องครับซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ ในเพจหมอชาวบ้านหมอแจ๋วปากแดงครับ YouTube กับหัวหน้าหน่อยสไป ดอท คอม ด้วยครับเด้อ ฝากพี่ฝากน้องครับเดินสายลุยต่อกันด้วยครับเด้อครับขอบคุณครับ